สวัสดีค่ะคนบ้าเที่ยวทุกคน วันนี้นะคะนะจะพาทุกคนมาล่อผู้ที่กรุงเทพมหานคร สยามพารากอน เขาว่ากันว่าสยามพารากอนเปิดโซนใหม่นะจ๊ะทุกคน คนที่ in trend อย่างเราก็ต้องมานะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ ฝรั่งเยอะดังนั้นยังไงเราจะมาตามหาฝรั่งกันที่สยามพารากอนวันนี้นะจ๊ะมี challenge เล็กๆน้อยๆปาเดี๋ยวไปดูกันว่าที่สยามพารากอนโซนใหม่มีอะไรบ้างแล้ว มีอะไรน่ากินบ้างเลยจ้าไปเลยจ้ะล่อผู้ไปด้วยนะจ๊ะขอให้เจอฝรั่งดีสาธุ ตอนนี้ทุกคนนะก็มานั่งชิลนะคะ ทุกคนที่ร้านบาชาคอฟฟี่มาเปิดแล้วที่สยามพารากอนทุกคนร้านดูดีมากเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินกาแฟเพราะว่ากาแฟที่เนี่ยโนสเขาอร่อยมากๆเลยนะคะ หอมมากแล้วก็ที่เขามีไอ้นี่ด้วยอ่ะเป็น hot chocolate เออแล้วก็แบบเป็นเย็นได้ด้วยมาเดี๋ยวมาดูเมนูแนะนำของเขานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันก่อนนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ มาแล้วทุกคนนัดสั่งเป็นตัว original ของเขาเลยนะคะทุกคนอันนี้เป็นกาแฟแบบหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เป็นตัว original เขาบอกว่าโทนมันจะเป็น nutty กับสตรอเบอรี่ อืม เข้ม เออแต่มันมีความเป็นสตรอเบอรี่จริงๆเว้ยทุกคนกินลงไปแล้วแบบสตรอเบอรี่เลยอร่อยดีอ่ะ คือเขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ กาแฟมีประมาณ ล้านกว่าตัวทุกคนไม่เกินจริง เดินเข้ามาแล้วงงถามพี่พนักงานได้เลยนะจ๊ะว่าเราอยากจะกินโนสแบบไหนนะคะ แล้วก็เป็นร้อนเป็นเย็น แนะนำจ้ะ สั่งช็อกโกแลตด้วย อืม เป็นช็อกโกแลตเย็นที่เข้มข้นมากแบบ dark chocolate อร่อยเธอมันนัวมันนัวมาก สั่งนะคะ ทุกคนแล้วเมื่อกี้ไปเดินช้อปปิ้งมาได้มาใหม่เลยเธอฉันจะลองเลยนะจ๊ะ Timefolia นะทุกคนเป็นลิปออกใหม่ล่าสุดที่ฉันอยากจะได้มาก นัดเลือกสีศูนย์ศูนย์สามมานะจ๊ะลองดูนี่ปากฉันไม่มีอะไรนะ สวยไหม สวยเลยอ่ะ พูดได้ปะ ได้เออแกเมื่อกี้ไม่ได้มองกล้องอ่ะพูดไปแล้ว ไม่เป็นไรทุกคนเออทุกคนดูแบบไม่มองกล้องไว้นะคะ สวยยังทุกคนท่านสวยยัง นี่
กินได้ไหม
เขาบอกว่ามันจะกินแล้วมันจะไม่รอดเลยแกฉันตื่นเต้นกับการอันนี้มากเลยนะคะสวยไหมทุกคนจากหน้าซีดๆเมื่อกี้เหมือนผีศพตอนนี้สวยแล้ว มา มาลองกินกันสิว่าเอ๊ะเธอมันจะหลุดหรือเปล่านะ เธอโซละจึงไม่มีอะไรติดแก้วเลยจ้า นี่คือสิ่งที่ตามหาเพราะว่าอะไรเวลาเราไปกินข้าวกับผู้ชายใช่ป้าเธอมันจะแบบ มันจะติดแก้วลงแก้ววายมันดูไม่สวยเธอแต่อันนี้เธอดูนะ สั่งทำไมคะ นี่ ออกมันนิดเดียวแทบจะไม่มีสีเป็นไงเธอเลิศเลิศเลยอันนี้เลย Timefolia เลย เลิศสีศูนย์ศูนย์สามนะคะไปซื้อกันได้นะจ๊ะทุกคนไม่กี่ร้อยบาทราคาหลักร้อยคุณภาพหลักล้าน ทุกคนมันเศร้ามากเลยอะร้าน Dolly Churros น่ะที่เคยกินน่ะ ขึ้นรูปให้ปัง มันไม่ขายในพารากอนแล้วแก คือมันอร่อยมากเว้ยมันเป็นชูโรสที่อร่อยมากแล้วเป็นเคลือบแบบ ช็อกโกแลต crunch แกมันไม่ขายที่พารากอนแล้ว แล้วมันมีแค่ที่ทองหล่อกูทำไมต้องถอดไปทองหล่อล่ะ คือนัดขับรถมาที่นี่เพื่อกินชูโรสจ้ะแต่มันไม่ขายแล้วจ้ะ โอ้ my god ไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ตรงชั้นสี่ของพารากอนแล้วทุกคน คือตอนนี้เขาเปิดโซนใหม่ โซนแบบพิโรธพิใจแบบป่าสนพงไพรปะไปดูว่ามันสวยขนาดไหน แล้วก็มีร้านอาหารมากมาย เจอกันที่ชั้นสี่จ้ะ นี่ทุกคนก็คือเดินขึ้นมาบนโซนตรงนี้ ทุกคนมันมีความแบบ อวกาศอวใจมีความแบบต้นมงต้นไม้มอสมนมอนมอเห็นไหม เธอเขาทำดีมากแล้วแบบนี้เลยข้างบนนี้เลยครับผม นี่จ้ะ นี่จ้ะอ่ะโลกทั้งใบให้นายคนเดียวเลยจ้ะทุกคน ทำสวยอยู่นะมาเดินเล่นได้ร้านอาหารเยอะมาก นี่ขึ้นมาชั้นสี่แล้วทุกคนนัดวันนี้นะมากินหลุยส์วานิชทุกคนเป็นร้านเปิดใหม่ไม่เคยกินมาก่อนเลยเขาว่ามันเด็ดด่วนอยู่บรรทัดทองนะคะก็เลยมากินสักหน่อยเป็นร้านอาหารไทยราคาเข้าถึงได้ ป่ายังสวยอยู่ป่าถามเจ๊งแกเดี๋ยวมากินข้าวกันจ้ะ รอดูเลยหิวแล้วหิวแล้ว
ร้อนที่ไหนอะ
มาแล้วทุกคนตับ ในตำนาน ชอบกินตับทอดกระเทียมมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เรามากินตับทอดกระเทียมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอาอะไรเพิ่มอีกปะ
อืมอร่อย เนื้อ เนื้อแบบเนื้อน้ำมันน่ะ เอากินดิ กินซะไม่กินจะหิวโซ
ระวังเต้าหู้ร้อน
อืม
เหลือจิ้งจกที่ใหม่
นี่มากไม่ต้องเคี้ยวไว้จ้ะ ระวังร้อนสุดๆนะ
ต้องแหวกนานๆเลยร้อน
ดีมาก
ว่ามัน
เออ ทุกคนมากินชงดีชงใจ ปลาท่องโก ชงดี ชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวมากินชงดีกันแล้วดูสิว่าสีปากจะหลุดปะเมื่อกี้กินข้าวไปแล้วมันก็ยังไม่หลุดอาจารย์ ปะ โอ้ของกินเยอะไปหมดละลานตา ได้ปลาท่องโกชงดีมาแล้วกินเลยนะ อืม ก็อร่อยตามสไตล์เขานี่ ฉันดูสิฉันจุ๊บปลาท่องโกปากฉันก็จะไม่หลุดเลยนะจ๊ะทุกคนอร่อยยังเลยอ่ะ เป็นไงกันบ้างทุกคนวันนี้สรุปว่าไม่เจอผู้ที่ถูกใจเลยจ้ะ ก็ผู้เยอะแต่ไม่เจอนะจ๊ะไม่เป็นไรค่ะทุกคน ผู้ชายไม่ได้หาได้ภายในหนึ่งวันทุกคนไม่เป็นไรนะคะ แต่นี่สิปากฉันยังติดเลยนะจ๊ะนี่เลย อย่าลืมไปซื้อทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อผู้ต้องการจุ๊บ